นกพิราบส่งสาร รู้สึกว่าจะส่งจดหมายไม่ได้แล้วก็เลยมาส่ง
จัดเลย
นะ
เนี่ยกินไปครับ
โยนเลยนะ โยนแบบกระทะเหล็กเลย ไม่ใช่ให้โยนอันนั้น โยนกระเทียม กูว่าแล้ว คั่วนกพิราบ
มืดเหรอ
ขนลุก
มืดเหรอ
ได้อยู่ สบาย
มันก็เหมือนนกกระทา เหมือนกันเลย
แต่แกแบบคั่ว เหมือนแกเผามาแล้วเนาะ เออ เชฟกระทะรั่ว นี่ก็ทำกับข้าวเป็นเนาะ
อันนี้คือทอด เอาไปทอด อันนี้คือจะเอาไปคั่ว
อ๋อ โอเค
ใส่ เอาจริงๆ ใส่แค่เกลือก็ได้นะ
ไม่ต้องใส่ซอสเลย
ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แล้วแต่คนชอบ มันจะเค็มมาก เอานะ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าใส่เกลือไปแล้ว เดี๋ยวมันเค็ม นี่ก็ฝาเขียวนิดหนึ่ง ไม่มีซอสหอย ไม่เป็นไร นี่เลย
ก็ดีพอ
ไม่ต้องใส่เยอะ
นี่พอละ
แล้วเราก็ซาว
มันแซ่บตรงนี้แหละ
นี่แหละ เข้มกับฝีมือข่อยนี่แหละ
แม่น
พอครับ ไม่ต้องใส่ ผมว่าจะหมุนกระทะโชว์หน่อย
เดี๋ยวเชฟกระทะ เอาดิ เดี๋ยวทำเสร็จโยนนะ ไม่ใช่กระทะเราอยู่แล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใจเย็น ใจเย็น กระทะพี่บิ๊ก เราใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โยนเลยนะ โยนแบบกระทะเหล็กเลย ไม่ใช่ให้โยนอันนั้น โยนกระเทียม กูว่าแล้ว น้ำมัน อันนี้เราจะทอดก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทอดนกพิราบก่อน ยื้อ ครั้งแรกค่ะทุกคน ไม่เคยกินเลยอ่ะ วันนี้ฝีมือโดยน้องสองนะคะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ
เราก็จะให้น้ำมันมันร้อนๆ ก่อนนะครับ ให้มันมีควันขึ้นก่อน
ใช่
ควันไม่ควันก็แล้วแต่
ใส่กระเทียมลงไป
ใช่
ได้ที่ยัง
ได้
แล้วก็ใส่
ใส่นกน้อย
นกน้อย เรียกว่านกน้อยก็ได้
นกน้อยไม่ใช่นกตัวใหญ่นะ
ลงไปเลย
อย่ามาตั้ง
เฮ้ย กลิ่นหอม
โยนทิ้งเลยไหมเนี่ย
<laughs> ได้นะไม่มีใครได้กินเลยทีนี้ แทนแทนแทน นกพิราบทอดเดี๋ยวค่อยเสิร์ฟพร้อมกันกับไอ้ผัดเลยค่ะเนี่ยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปชิมพร้อมกันเนาะไม่เคยกินเหมือนกันครั้งแรก
น้ำมันเอาทิ้งตรงไหนได้ครับ ใส่เครื่องลงไปครับ
ใส่เครื่องแล้ว อันนี้ก็จะมีตะไคร้ พริก
ใช่ข่าตะไคร้
ไอกระเทียม
กระเทียม
คั่วให้หอมอ๋อเขาไม่ต้องใส่น้ำมันเหรอน้องของ
ไม่ต้องก็ได้ มันมีน้ำมันอยู่แล้ว
อืม
น้ำมันเก่ามัน
โอเค คั่วให้หอม
อื้อหือ
โอ้ กลิ่นหอมตลบอบอวนใช่เลย
กินนี้แหละ
ต่อไปใส่อะไรอ่ะ
กินนี้แหละใส่ พระเอก ใส่นัว
<coughs> โอ้ย
จามยังทุกคนจามยัง
ชอบแล้ว
ถ้าทุกคนจามแล้ว
พยายามปิดจมูกแล้ว เพราะว่า
ครั้งนี้มีน้ำแข็งไหมพี่
ละลายกี่โมง สูตรไหนวะ ผัดนกพิราบใส่น้ำแข็งอ๋อ
ทำน้ำแข็งอันเนี้ย อืม
เป็นยังไง
ไม่ต้องกิน
<laughs> สบายใจแล้วพี่ยังไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกินเลย เดี๋ยวผมให้น้ำเยอะกว่านี้หนึ่งนะ
โอเค ต่อไป
ซีอิ๊วขาวครับ
ปรุงรส
ไม่ต้องเยอะนะเพราะว่ามันจะมีพวกซอสผัด เพราะว่าพวกนี้มีแต่แบบพวกเค็มๆเลยพวกนี้
อืม แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดนึง
นี่ของแท้
หลายๆแซ่บหลายบ่
พี่เชื่อผมนะ
โอ้ มันแซ่บยอดอันนี้แหละ
พี่เชื่อใจผม
โห เป็นไง
ยังไม่ได้ชิมครับ เดี๋ยวเขาจะด่าพี่ผมจะทำแบบใช้ช้อนกลางด้วย
เออ แซ่บป่ะ
อะไรอยู่
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า
แซ่บ เดี๋ยวผมชิมอีกรอบนึงไม่ใส่แค่นี้ครับ
อืมน่ากินมาก
เอาแบบชิมกระทะห้างไหม
ว้ายใช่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 
จะมีคน
เดี๋ยว
พอ
อืม หอมว่ะ หิวข้าวเลยอ่ะ
อืม
นี่โดยน้องสอง ว้ายเสร็จแล้ว
ครับ วันนี้ชิมฝีมือบ่าวสองนะครับโอ้น้องชายมาเยี่ยมมายาม
เบาสอง ค่ะ
อุตส่าห์ทำกับแกล้มมาให้นะครับ ก็อันนี้เป็นนกนะครับ
พิราบ
นกพิราบส่งสาร รู้สึกว่าจะส่งจดหมายไม่ได้แล้วก็เลยบ่าวสอง
จัดเลย
นะ
นะกินไปครับ
ครั้งแรกไหมคะ
เออ
พี่บิ๊กครั้งแรกไหม
เออ
กินหลายรอบแล้วครับ
อืม อือ
อร่อย ลองชิมดูครับ
อ่ะพี่เปาชิม
อ๋อมา
เอา
อืม
นี่
กินได้ไหมพี่
เนื้อแน่นมาก
นี่ฝีมือคนทำ
กินได้ไหม
อ่ะน้องสองอยู่ข้างหลังอ่ะน้องสองอยู่ข้างหลัง
อร่อยอร่อยอร่อย
หวานเผ็ดเปรี้ยว
เอาไปมั่มไปยืนไกลแท้
พอดี
อ่า
ถ้าคนทำไม่เป็นทำไม่ได้หรอ
ลิ้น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  อันนี้ครับอันนี้อะไรอันนี้ทอดกระเทียม
เฮ้ยเฮ้ย
ทอดกระเทียมค่ะ
ทอดกระเทียมโอ้
ฝีมือน้องสองเลยวันนี้ทำให้กิน
เดี๋ยวพี่เลือกแบบ
ทอดเฉยๆไม่ได้ทอดกระเทียม
มีกระเทียมอยู่
มีกระเทียมอยู่แต่มันไม่ใช่ทอดกระเทียมไง
ทอด เมนูทอดเฉยๆ
ใช่
อ๋อทอด
ทอดเฉย
มามาเธอต้องชิมอ่ะเธอทอด
อย่างวะ
อร่อย
คนทำไม่กล้ากิน
อืมอ้าวมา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 
คืออย่างวะ
มามาชิมแล้วทอด
เอาพี่ผมกินแล้วพี่จะเอาไปไว้ทำไมตรงนั้น
เธอ วันนี้นี่เธอกินผัดเฮ้ยเดี๋ยวพี่กินได้
เฮ้ยจ้ะ
ไม่กินแต่น้ำเมื่อกี้กินเนื้อหน่อย
มีคนให้คนอื่นกินน้ำเนี้ย
อ๋อ
ครับ
ดี
โอเคอ่ะถึงคิวเหมยชิมบ้าง
เป็นอันว่าแซ่บครับผม
เดี๋ยวหนูลองชิมดูนะคะครั้งแรกเหมือนกันค่ะไม่เคยกิน เขาเรียกว่าอะไรนะคั่วนกพิราบเหรอ
ทอดเอ้ย ผัดนั่นแหละ
เออลาวครับ ตัดสุด
ไม่ได้ว่าอย่างนี้อย่างนั้นเลยทุกพี่น้องไม่เคยกินจริงเอาแต่เคี้ยวทั้งกระดูกเลยเนาะอ่ะ แบบนี้เลยค่ะ
เมาเร็ว
กระดูก
ก็กระดูกของมันอะกรอบ
ก็รสชาติก็เหมือนกินนกนั่นแหละ เราก็เคยกินนกอยู่นะแต่ว่ายังไม่เคยกินชนิดนกพิราบนะคะ
เหมือนนกกระทา แต่พวกน้องยิงทุกวัน
แซ่บค่ะพี่น้อง อร่อยอร่อยอร่อยจริง
เดินได้เยอะ
น้ำ